สวัสดีครับ เต้นอีสานแซ่บนัวครับผม
สวัสดีค่ะ แอนนี่อีสานแซบนัวค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่นก
นกค่ะ
นกจ้า
ครับผม
อีสานแซบนัว
พี่นก
นกแซบนัวเหมือนกันครับ
แม่ครัวเรา
ค่
พี่น้องครับ
เดี๋ยวฉันเอาโง่ขึ้นก่อน
ะ
สำหรับเมนูเมแซบนัวมื้อนี้ก็เป็นอะไรครับพี่แอนนี่
เนาะมันเลิศ เป็นปลากระพงปลากระพงราดน้ำปลา
ทอดราดน้ำปลา
แล้วก็จะเป็นปลากระพงอีกหนึ่งตัวจะทำเป็นสามรส
เป็นปลากระพงสามรสจ้า
คั่วง่ายพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็
แม่น
มีปลากระพงทอดน้ำปลากับปลากระพงสามรสพี่น้อง
จ้า
เนาะ
จ้า
เอาพี่น้องครับวันนี้เขาจะแล่ซะก่อนพี่น้องครับผมอันนี้คือวัสดุวัสดุ
แน่
บ้างบ้าง
วัตถุดิบของเรา
บ้างเป็น
ใช่
นะครับเนาะ
บ้างให้มันออกแบบทอดได้ทอดแต่เหลืองๆเนาะ
บ้างบ้างบ้าง
อืมพี่น้องเขาจะบั้งซะก่อนนะครับเนาะ
บ้างบ้างปลาตัว
ค่ะ
บั้งเพื่อจะไปทอดพี่น้องครับผม
ทอดมาแล้วสีสวยงามพี่น้อง
เอาพี่น้องครับไปบนกันครับผมเนี่ยพี่น้องครับบั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ
บ้างเรียบร้อย
นี่ ครับผมมีเมนูสองเมนูสำหรับปลากระพงพี่น้องครับผมแต่ว่าวันนี้
จ้ะ เสริมอีกนิดนึงนี่มีหมึก
ครับผมนี่สำหรับเมนูที่สามพี่น้องครับ
จะทอดกระเทียม
อันนี้หมึกทอดกระเทียมพี่น้องครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแฟนครับสิมาเบิงว่าพี่นกวิธีหั่นปลาหมึกแบบสวยสวยงามเวลาหั่นออกมาแล้ว
มี
เหมือนที่แจ็คกี้หั่น
ทอดกระเทียมสวยแบบ
มีวิ
ใช่
เลย
มีวิธีการ
มีอีกหนึ่งวิธีที่แตกต่างจากแจ็คกี้แจ็คกี้เป็นโปเต้
อืม
ครับผม
แต่อันนี้จะเป็นเกลียวที่สวยงาม
โอเค
ย่าง
เดี๋ยวดูวิธีการครับพี่น้อง
<laughs> ย่างเลย
เฮ้ยย่างเหรอ
อ๋ออีย่างแต่ว่าคอยมาขั้นว่าเพียวเลี่ยงกว่า
ครับพี่น้องครับวันนี้เขาจะทำการปาดปลาหมึกก่อนพี่น้องครับผม
ย่างค่ะ
อันนั้นมันลายเดียวไงเป็นลายตะข่ายเหมือนเจ้าเฮดปลานั่นน่ะ
ผ่าก่อนพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับอันนี้เขาจะตำกระเทียมพร้อมนะพี่เนาะ เทียมด้วยกระเทียมด้วยครับผม
แม่นค่ะแม่นแม่
เพื่อที่จะทำกระเทียมปลาหมึก
ใช่มือกระเทียมค่ะ
หมึกกระเทียมพี่น้องครับผมมองติดตามพี่น้องครับ
ของพี่นก
นี่ครับพี่น้องครับ
มามามาเบิงวิธีการของพี่นก
นี่วิธีการนะครับแล้วหลังจากที่เขาทำการคั่วอย่างเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้เขาเรียก
แม่น
แล้วก็
ว่าเป็นการ
บ้าง
การบ้างบ้างปลาหมึกเพื่อที่สิซอยให้มันได้ได้เอ่อรูปแบบที่สวยงามออกมา
บั้ง
สวยงาม
เวลาทอด
อืมพี่น้องครับ
ก็มีวิธี
นี่พี่น้องครับวิธีการบั้งปลาหมึกใช่
แล้วก็ ใช่ เวลามันทอดออกมามันก็จะได้แบบเป็น
เป็นบานๆเป็นเกลียวๆแบบเลิศๆคือมีลายของมันในโตว่างั้น
บานๆเกลียวๆสี่เหลี่ยมสวยๆจ้า
อืมพี่น้องครับผมถือว่าเป็นเทคนิคและเป็นความรู้ใหม่นะพี่น้องเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่
เด็ดเด็ดพี่น้องครับสุดยอดครับผม
นี่ เดี๋ยวมันทอดมาแล้วมันก็จะบาน
สวยมากครับ
ใช่ค่ะ
นี่ พอทอดมามันก็สิบานออก
เอาพี่น้องครับวันนี้
จ้ะ
ครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งน้ำกันนะครับเนาะไปพี่น้องครับติดตามพี่น้องเบิ้งน้ำกันครับผมเนี่ยพี่น้องครับผมครับหลังจากที่ซอยหมึกเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมอันนี้เป็นเมนูที่สามที่สี่พี่น้องครับผม
จ้า
เป็นเมนูอะไรครับผมตัวนี้
วันนี้จะเป็นต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่นะครับผม
ต้มยำซุปเปอร์
ครับผม
ตีนไก่พี่น้องครับผมโดย
ต้มยำซุปเปอร์
พี่เจ๊กกี้ครับพี่น้องครับผมเนี่ยครับ
ครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้
ครับผม
ยังอยู่กันอีกหลายวัน
ครับนี่พี่น้องครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องต้มให้ตีนเปื่อยให้มัน
โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิค
ออกนิ่มสักนิดนึงก่อน ใช่เราจะไปต้มเลยไม่ได้ตีนมันเหนียว
พี่น้องครับมันจะต้มตะกอนพี่น้องครับต้มเต้นต้มน้ำเปล่าตะกอน
ใช่ ครับผมต้มใส่เกลือนิดนึง
อ๋อต้มให้มันเปื่อยไปก่อน
ใช่ต้มใส่เกลือล้างน้ำ
ก็จะชิมาต้มยำ
ใช่ครับผม
โอ้พี่น้องครับ
แล้วตีนมันจะเปื่อยน่าทาน
ครับพี่น้องครับสุดยอดพี่น้องครับผมเอา
นุ่มลิ้น
อันนี้ต้มมันเปื่อยไปแล้วเขาจะมือวิธีการต้มนะพี่เนาะ
โอเค
สำหรับเมนูมื้อนี้ครับมีทั้งปลากระพงพี่น้องครับทั้งปลาหมึกแล้วไม่ต้มตีนไก่ของเราสามสี่อย่างพี่น้องครับผมเอาติดตามครับพี่น้องครับ
อ่าฮะ ครับผม
พี่น้องครับหลังจากต้มขาไก่ซุปเปอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เนาะ คือต้มไปลำหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลวกไอ้ต้มไปไปเมื่อแรกอะ
ใช่ใช่ต้มต้มขาไก่ต้มต้มใช่ต้มน้ำแรกก่อนอันนี้เราก็จะ
ต้มน้ำแรก พี่น้องครับบัดนี้บัดนี้ก็คือเอาวางไว้สักก่อน วันนี้เราจะมาทอดปลาก่อนครับผมโดยพี่
น้ำมันได้ที่แล้ว
ครับนี่ใส่แค่นิดหน่อยพี่น้องครับผม อันนี้คือเทคนิคไม่เพื่อไม่ให้อะไรพี่ปลาติดกระทะ
ไม่ให้ปลาติดกระทะนะครับ
พี่น้องครับผมเทคนิคพี่น้องครับใส่เกลือจักหน่อย
แล้วจะมีรสชาติสักหน่อยหนึ่ง
ครับผม
อือฮึอ่า น้ำมันได้ที่แล้วก็
ครับเขาจะเริ่มเอาปลาลงพี่น้องครับเนี่ย โอ้พี่น้องครับปลากระพงพี่น้อง ยอดมากพี่น้องครับ ต้องให้น้ำสะเด็ดก่อนพี่น้อง
อ่า โอ้ย เอาทีละตัวเอาทีละสองมันได้สอง
เอาเลยสองได้เลย สองได้ทีเดียว ครับสี่ได้ จัดสองพี่น้องครับผม อ๋อโอ้พี่น้อง นะครับพี่น้องครับปลากระพงทอดน้ำปลากับปลากระพงสามรสนะครับเนาะ
อ่า ไม่ต้องกลัวติดกระทะเลย
ติดไหม
ไม่ติดนะครับผม
ไม่ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
ว่ามีมี
confirm นะครับ confirm เรื่องนี้
มีเทคนิคครับพี่น้องครับผมตัวนี้พี่น้องครับไม่มีติดนะพี่น้อง
ใช่ อ่า
โอ้โห ครับสุดยอดพี่น้อง นะครับเทคนิคพี่น้องครับผม เอาพี่น้องครับทอดทอดให้มันสุกๆก่อนแล้วค่อยพลิกใช่ไหม
ใช่ครับผมให้มันเหลืองเลยหนึ่งด้านแล้วเราก็พลิก
ให้มันเหลืองก่อนพี่น้องครับผมครับพลิก
อย่าไปกลับไปกลับมาแล้วปลากระพงมันจะเละ
ครับผมพี่น้องครับถ่ายได้ไหมครับผม นี่พี่น้องครับก็ทอดไปเรื่อยก่อนนะพี่แจ๊กกี้เนาะ
ครับผมตอนนี้ก็อ่ากลับก่อน
อันนี้พร้อมพริกแล้วพี่น้องครับผมเนี่ยพี่น้องครับเหลืองโอ้ยพี่น้องครับผม
เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ต้องพลิกตัวนี้ก่อน
ครับ
จะได้ไม่ตีกัน
เนี่ยพี่น้องครับสังเกตครับพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องครับงาม
เนื้อเหลืองสวยไม่ติดกระทะเห็นไหมครับ
โอ้อันนี้ผมยันว่าเขาใส่เกลือบ่ครับ
ใช่
โอ
ตั้งกระทะให้ร้อน
้เทคนิคพี่น้องครับผม
ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนเลย
อ๋อแล้วก็ใส่เกลือลงไป
แล้วใส่เกลือลงไป
นี่พี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับสุดยอดพี่น้อง ครับผม
เฮ้ย
อยากแนงหน่อยน้องตัวใหญ่
ตัวมันใหญ่
อ่าพี่น้องครับว่าไงพริกสองเทือกสุกเลย
อ่า ครับผม
อ่าพี่น้องครับมันเอา ให้ทอดไปสักก่อนนะจ๊ะกี้เนาะ
ครับผม
เราเลยมาดูวิธีการปรุงนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับติดตามครับพี่น้องครับ
โอเค ได้ครับ ขวดระเบิด
เนี่ยพี่น้องครับผมครับเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้ก็ปลากระพงสามรสพี่น้องครับผมมีสองตัวพี่น้องครับเรียบร้อยไปแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้ปรุงนะพี่เนาะ อันนี้ก็ทอดซุปซื้อพี่น้องครับผมบันนี้
นี่อันค่ะ
เมนูที่สองพี่น้องครับผมอันนี้ต้ม ตีนไก่ซุปเปอร์ต้มซุปเปอร์ตีนไก่
ใช่ใช่
หลังจากที่เขาต้มไปแล้วน้ำแรกพี่น้องครับผมอันนี้น้ำที่สองครับพี่น้องครับ
ต้องต้มทิ้งก่อน
ใช่ให้เนื้อมันนุ่มมันว่า
ถูกค่ะ
พี่น้องครับวันนี้เขาต้องชิปรุงครับน้ำนี่
ยังครับ
อย่างอย่าง
ไม่เราต้มน้ำทิ้งแล้วก็น้ำที่สองเราก็จะ
ใช่ใช่แล้วก็คือปรุง
เราก็จะปรุง
ครับผม
เอาไปลองครับถ่ายเล็กน้อยพี่น้องครับวันนี้น้ำแรกพี่น้องครับต้มมันห้อนก่อนหาไปเปื่อยเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
มาถ่ายให้พี่น้องเนี่ยพี่น้องครับตอนนี้ก็ ผ่าต้มก็แล้วพี่น้องสำหรับตีนไก่พี่น้องครับผมต้มมันเปื่อยๆดีๆพี่น้องครับผมวันนี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศพี่น้องครับ วันนี้ก็คุณแม่ทองมากินข้าวน้ำครับผม บรรยากาศครับผม
เกิดมันมานะมึงไม่เคยดูมันลงรถมึงยังไม่ได้รถมันกัดแล้ว
ครับ บรรยากาศพี่น้องครับผมกำลังคุยกันม่วนๆพี่น้องครับกับทีมงาน
นกปากหางมันลงหลายไหมครับ นกปากหางเนี่ยว่าเป็นร้อย
อันนี้พี่โต้งเพิ่งมาถึงนะพี่โต้งครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่โต้งครับพี่น้องครับแฟนคลับเพื่อนพี่น้องครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยียนทีมงานครับผมพร้อมกับทีมงานเฮียเว่ยครับพี่น้องครับ มันม่วนกันพี่น้อง ครับผม ครบทีมพี่น้องครับผมครับเอาเดี๋ยวจังไรให้กินข้าวแล้วกันนะพี่เนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับเมื่อนี้เมนูหลายอย่างหลายแนวครับผมเอา
เอ่อ
ฝากหน่อยครับ
อาเชฟให้ได้กินเยอะ
ครับครับถ่ายจากหน่อยครับผมผมพี่น้องครับ กำลังสวยกำลังสวย น้องครับอันนี้ก็
จะเปิดดีดดีดดีดไหมน้ำมันพอไหม
เป็นเมนูต่อไปนะพี่น้องสำหรับ เมนูตัวแรกๆนะครับผมครับพอดีเพื่อนฝูงกะ พี่น้องเฮากำลังมาหลายเนาะพี่แจ็คกี้เนาะ
ครับผม
ทีมงานพี่น้องครับผมวันนี้กำลังมามวนมาเงี้ยกันพี่น้องครับเดี๋ยว เมนูต่อไปก็คือเป็นทอด
หมึกกระเทียม
ทอดหมึกกระเทียม
หมึกกระเทียมครับผม
พี่น้องครับสุดยอดครับผมนี่พี่น้องครับคือหมึกที่ทำการทอดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยพี่น้องครับ
โอ้ยออก
สุดยอดครับผม อ่าลงมาพี่น้องครับ เนี่ยครับผม ทอดให้สุกเลยใช่ไหมแจ็คกี้
ใช่ครับผม
ครับพี่น้องครับเป็นวิธีการ เอ็ดยูกินอีกแบบหนึ่งพี่น้องครับผมสำหรับหมึกหมึกทอดกระเทียมนะพี่น้องเนาะเคยกินป่ะพี่น้องครับ นี่มีแต่เมนูแบบแซ่บครับผม อ่า
คั่วให้สุกให้สะเด็ดน้ำให้แห้งเลย
ครับ
เพราะหมึกมันจะมีน้ำอยู่
ยอดครับผม โอ้แซ่บพี่น้องครับ อันนี้ทอดในแห้งเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่าพี่น้องครับวิธีการ
ทอดให้สุกเลย
อันนี้ก็ถ้าใดอยากอ่ากินก็ลองอยากกินเบิ้งนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ได้ทำได้ทำได้ง่าย
แต่ว่าถ้าไปขี้ข้านเนี่ยสามารถไปได้ที่ร้านของเรา มีใช่ไหม
ๆมีครับผมมีที่ผมที่ร้านมีครัวกมลรักมีครับ
มีที่ครัวกมลรัตน์มีนะครับผมครับ
มีทุกเมนู
พี่น้องครับสูตรเด็ดพี่น้องครับจากครัวกมลรัตน์ใช่ไหมพี่น้อง เอาพี่น้องทอดหมึกไปเรื่อยก่อนเนาะแจ็คกี้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมาดู
เนี่ยพี่น้องครับผมครับก็ทอดจนได้ที่แล้วเนาะพี่แจ็คกี้เนาะ
ครับผม คั่วให้มันเหลืองได้ที่แล้วเราก็ ใส่กระเทียมลงไปเลย
ใส่กระเทียมลงก่อน
พริกไม่เกี่ยวนะครับ
ครับผมพริกเนี่ยไว้ผัดอย่างอื่นพี่น้องครับผม
ครับผม
ครับพี่น้องครับ
เราก็คั่วกระเทียมไปพร้อมกันเลย
พี่น้องครับคั่วจนกระเทียมเหลืองนะพี่เนาะ
อ่า เหลืองแล้วเราก็เตรียมปรุงรสอ่าน้ำตาลทรายสักหนึ่งช้อน
เอาจะปรุงรสพี่น้องครับผม พี่น้องครับน้ำตาลหนึ่งช้อนครับผม แล้วก็ต่อมาด้วย
ผงปรุงรส
เนี่ยพี่น้องครับใส่รสดีครับผมเนี่ยพี่น้องครับผมครับใส่ผงชูรสสักน้อยนะครับเนาะ
หน่อยนึง น้ำมันหอยนะครับ
ยอดพี่น้องครับผมเนี่ยพี่น้องครับ แซ่บครับผม แล้วก็ ซอสสักหน่อย
ซอสพริกเผาหน่อยหนึ่ง
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
คั่วไปเลยนะครับ รับรองถ้าทำสูตรนี้ คุณจะติดใจเลย
นี่คือหมึกกระเทียม
หมึกกระเทียมนะครับ แท้ๆนะครับ ของแท้นะครับ
เป็นไงพี่น้องครับเป็นแซ่บพี่น้องพวกเรา
เห็นไหมครับ สีสันมันจะออกแบบเข้มๆนิดนึง
อืม
อ่าฮะ
แซ่บพี่น้อง
กินพริกไทยก็เดี๋ยวโรยพริกไทยตอนสุกแล้ว
อ๋อตอนสุกตอนตอนระวางเอาขึ้นจานแล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อย
ค่อยโรยพริกไทย ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอ้ยพี่น้องครับแซ่บเลยพี่น้องเป็นหอมพี่น้อง
เรียบร้อยครับผม
เอาไปพี่น้องครับตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะพี่น้อง
ทำปลาราดน้ำปลาก่อน
เนี่ย
ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำปลาลง
ครับ
ไอ้น้ำมันลงไปก่อนนะ
เนี่ยพี่น้องครับก็คือเมื่อกี้เราผัดไปเมื่อกี้ทอดกระเทียมปลาหมึกเนาะ
แล้ว ใช่
ต่อไปเป็นเมนูต่อมาพี่น้องครับอันนี้คือน้ำผัด ปลากระพงทอดน้ำปลา
ครับผม ทำตัวน้ำปลาหน่อย
พี่น้องครับ
ก็จะมีน้ำมันพืช น้ำ
กับน้ำสด
แล้วก็น้ำปลา
กับน้ำเปล่าแล้วก็น้ำปลาพี่น้องครับมีสามอย่างพี่น้องใส่สามน้ำครับผมนี่เนี่ย
ครับผม
อันนี้เขาเป็นน้ำจิ้มพี่น้องครับเป็นน้ำพริก
แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย
เนี่ยพี่น้องครับสุดยอดครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม พันผลครับพันผลครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาได้ผมนะ พี่น้องครับเนี่ยครับผมกำลัง
อ่า
ปรุงรสไปเรื่อยนะครับเนาะ
ครับผม เราก็จะคั่ว ละเลงไปให้น้ำมันระเหยออกมา ทุกอย่างเข้ากัน จะออกเป็นเหนียวนิดๆใช่ให้มันเข้มข้น
ให้มันเข้มข้นให้มันเหนียวใช่ไหม นี่นะครับวิธีการเรียกน้ำน้ำราดนะครับเนาะ
ครับผม อันนี้คือปลาราดน้ำปลาโดยแท้
เอา ครับผมครับเริ่มหอมแล้วครับผมหอมเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปแล้ว นี่ครับปลาราดน้ำปลา
น้ำจะเริ่มข้นขึ้นแล้ว
ครับผม เพราะว่าเราปรุงรสลงไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
อ่าพี่น้องครับเอา
ชิมให้พอดีแล้วก็เติมลงไป ให้มันพอดีกันใช่ครับผม
อ่าปรุงให้พอดีเลย เอาถ่ายหน่อยครับพี่น้องครับเนี่ยพี่น้องครับผมหลังจากที่เขาทำการปรุงเรียบร้อยแล้วนะพี่เนาะชิมจนได้ที่แล้วก็ได้แล้วพี่น้องครับผมนี่แหละพี่น้องครับ
ใช่ครับ แล้วก็ราดลงไป
ปลากระพงราดน้ำปลาพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนูนะครับเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
กินคู่กับ
นี่กินคู่กับตัวนี้
น้ำจิ้ม
อันนี้คือน้ำจิ้มเหรอ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มมะม่วง
น้ำจิ้มมะม่วง
น้ำจิ้มมะม่วงนะครับคู่กับอ่าปลากระพงราดน้ำปลาพี่น้องครับผมอ่าพี่น้องครับมาเบิ่งเมนูต่อไปครับพี่น้องครับ อันนี้คือ สามรส
ราดพริกสามรส อ่าตั้งน้ำมันให้ร้อน
ปลากระพงราดพริกสามรส
อันนี้จะฉุนนิดนึง
ครับผม
ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้
ครับผม
ใส่ลงไปเลย ฮ่าฮ่าคราวนี้แหละกูจะหาหมดนี่แหละ
พี่น้องครับสุดยอดพี่น้อง
อ่า
เอาต้องคั่วพริกอันนี้ให้เหลืองก่อนพี่เนาะ
คั่วให้หอมเหมือนกับผัดกะเพราเลยท่านผู้ชม
อ่าถ่ายจักหน้อยพี่น้องครับเดี๋ยวขั่วดีๆก่อนครับผม
นั่นแหละ
อ่าพี่น้องครับ อันนี้ผัดเหลืองได้ที่แล้ว
แล้วเราก็ ใช่ครับ แล้วเราก็ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไป
โอ้พี่น้องครับผมเพิ่มเพิ่มเพิ่มความแซ่บนัวครับอีกพี่น้องครับ ด้วยน้ำจิ้มไก่ครับผม
โอ้
เนี่ยพี่น้องครับ อันนี้คือน้ำจิ้มไก่ธรรมดา
น้ำจิ้มไก่ธรรมดาครับผม เบาไฟสักหน่อย โอ้ยใหม่ใหม่ใหม่จะใหม่ซะ อ่า
ใหม่จักหน่อยไปแล้วครับผมพิษจังหวะ แต่ก็บ่เป็นหยังไปแล้วครับทำนี้ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับพอดีหอม โอ้สุดยอดพี่น้องครับผมนี่พี่น้องครับเปลี่ยนเลยพี่น้องครับเห็น หลังจากใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปพี่น้องครับ มันก็จะเข้มข้นขึ้นแต่ว่าเขาจะเพิ่มน้ำตาลอีกนิดหน่อย
ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ
ให้มันได้ให้ให้ให้มันได้สามรสใช่ไหม
ใช่ครับให้ได้สามรสเปรี้ยวหวาน
นี่พี่น้องครับ
อ่า
โอ้เอาไปอีกพี่น้องครับผม
คั่วไปอีกหน่อย
เนี่ยพี่น้องครับหน้าตาเป็นสีเอาคั่วนิดหน่อยใช่ไหม
ครับผม
เอาพี่น้องครับเอาไปเร็วพี่น้อง ปรุงรสบนน้ำนะครับเนาะ
ครับผม
คือให้มันได้สามรสบอกไงว่าเปรี้ยว
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวเผ็ดหวานได้ไหม
ครับผม
ยังไง ยังไม่ได้นะครับผมเราก็ปรุงไปอีกก่อนพี่น้องครับ
โอ้ไหม
อ่า
ใส่น้ำมันหอยสักหน่อยนะครับ
เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีก
ครับผม
เพิ่มความแซ่บนัวเข้าไปอีกพี่น้องครับผม
อันนี้บอก
อ่าเราจะมีซอสมีอะไรลงไปครับพี่น้องครับใส่ผงชูรสรสดีลงไป
ซอสปรุงรสสักหน่อย
ครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้องครับจะเริ่มปรุงรสได้เพิ่งเด้อ ครับรสดีนิดนึงครับผม แซ่บพี่น้อง
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ
แล้วมันเปรี้ยวตรงไหนเนี่ย
อ่าฮะ
อ๋อมันเปรี้ยวตรงน้ำจิ้มไก่แล้วพี่น้องครับบ่ริใส่บักนาวสรุปแล้วพี่น้องครับผม
ใช ครับผม
เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมพร้อมราดครับพี่น้องครับเอาไปไปราดพี่น้องไปเนี่ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอ้พี่น้องนะครับพี่น้องครับ ยอดครับผมเอาพี่น้องครับพร้อมเสิร์ฟพี่น้องไปเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ้งเมนูต่อไป พี่น้องครับต้มขาไก่พี่น้องครับพี่น้องครับผมหลังจากที่ราดพริกเรียบร้อยแล้วพี่เนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็ต้มจน
วันนี้เมนูสุดท้ายนะครับต้ม
น้ำที่สอง
ต้มไก่ซุปเปอร์ครับผม
ถือว่า ใช่ใช้ได้แล้ว
นี่พี่น้องครับ
อืม
หลังจากอ่าต้มน้ำแรกไปจนเรียบร้อยแล้วจนอ่อนจนอย่างเรียบร้อยครับผมเนี่ยเขาจะต้มตัวนี้เขาจะบ่งความแล้วพี่เนาะ
ครับผม ใช่ ครับผม
นี่พี่น้องครับอ๋อเครื่องปรุง
เนี่ยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ที่เราหั่นเตรียมไว้
ครับผม
ใส่ลงไปเลย
ใส่เลยพี่น้องครับ
นี่ ใส่มันลงไป
โอ้ยพี่น้องครับหอมห่วยเลยพี่น้องไปเลย
นั่นแหละ
แล้วก็ตามด้วย
แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเข้มข้น
อ๋อ
อย่าลืม
ใส่รสดีพี่น้องครับผมมันมาสรุปแล้วก็ได้
ซอส
เนี่ยพี่น้องครับวันนี้เขาก็จะเริ่ม ใส่ด้วยรสดีนะครับเนาะ
ครับผม บ่ต้องกลัวหยัง บ่ต้องกลัวอีหยังใส่มันลงไปเลยครับถ้าเราอร่อย
ครับผม
ทำให้อร่อยอย่างเดียวไม่ต้องกลัวครับผม
โอ้
ไม่มีอันผงอันตรายใดๆอันตรายก็คือกลัวไม่พอกินแค่นั้นเอง
ครับผมใส่อย่างเดียวว่ามันแซ่บ ครับ
อ่า
ครับพี่น้องครับวันนี้ต่อไปครับพี่น้องครับเกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย
อ่าพี่น้อง
เพื่อที่จะให้เค็มแบบเอ่อ
แบบธรรมชาติ
ลึกซึ้งเค็มแบบลึกซึ้ง
ครับ การเล่นอาหารพี่น้องครับก็จะเน้นเกลือพี่น้องเพราะว่าจะบ่ให้รสชาติเปลี่ยนไปพี่น้องครับคือน้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลานะครับ
น้ำปลานิดนึง
เพราะว่ามันจะช่วยให้หอมหน่อยนึง
ครับผมโอ้พี่น้องครับ
มันจะช่วยให้หอมนะ
บ่เค็มมื้อนี้ก็เค็มมื้อใดแล้วพี่น้องมันสุดยอดพี่น้อง เนี่ยพี่น้องครับผมเบิ่งเอาพี่น้องมาเลย แซ่บบ่พี่น้อง
ผงปรุงรส
เนี่ยพี่น้องครับ
ใส่มันไปทุกอย่างที่คุณคิดว่าอร่อย
โอ้สุดยอดครับผม
ไม่ต้องเกรงใจใดๆทั้งสิ้น
อ่าพี่น้องครับพี่น้อง
อ่า
อ่าเล็กน้อยครับพี่น้องครับพี่น้อง
มุม
เนี่ยพี่น้องครับผมอันนี้คือหน้าตาต้มขาไก่พี่น้องครับมันจะเปื่อยพอดีเลยพี่น้องครับผมเป็นไงพี่น้องครับ
เรียบร้อยนะครับ ขาไก่ซุปเปอร์นะครับ
ขาไก่ซุปเปอร์โว้
นี่นะครับเปื่อยหรือไม่เปื่อยดูจากตรงนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับแตกรายงาแบบนี้นะครับ
สุดยอดเลย
เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับปรุงรสเรียบร้อยทุบพริกบีบมะนาวลงไป
ผมรส ทุบพริกบีบมะนาว
นะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งใบเลื่อยนะครับผมครับผมปิดท้าย
ปิดท้ายเลยตัวนี้
โอเคครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นครับ
ยอดแต่ว่าเราจะไปจบ
แล้วก็ทุบพริก
ด้วยการทุบพริกใช่ไหม
ใช่ครับผม
เอ้พี่น้องครับเดี๋ยวให้ตามพริกก็ทุบพริกพี่น้องครับผมทุบเอาเลยพริกผมพี่เนี่ยพี่น้องครับผมการเรียบร้อยแล้วพี่เนาะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องครับผมครับเขาตำพริกใส่พี่น้องครับผมเพิ่มความแซ่บนัว
ผมใส่พริก พริกก็ไม่ต้องตำละเอียดนะครับตำแบบนี้พอ
ครับ ตามแบบบุบุ
ใส่ลงไป
เพิ่มความจี๊ดจ๊าดพี่น้องครับแต่ว่าผู้บางคนก็อาจจะหั่นเอาก็ได้นะพี่น้อง
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ว่านี่เขามักง่ายนะครับผมครับเอ็ดแบบง่ายๆตามหมดเลยพี่น้องครับบ่มีเวลาหั่น
บีบมะนาวใช่ครับผมบีบมะนาวใส่ใช้ได้เป็นอันว่าแซ่บนัวครับ
ใช่ไหมแจ็คกี้ เอาพี่น้องครับวันนี้จะเอาบักนาวใส่พี่น้องครับวันนี้พี่น้องครับหลังจากใส่มะพริกแล้วก็ตามด้วยมะนาวจัดเลย
โอเค ใช่ครับผมตามด้วยน้ำมะนาวนะครับเป็นอันจบ บีบลงไปเลยนะครับ
ปรุงรสตามชอบใจพี่น้องครับสรุปแล้วก็ได้
ชอบ ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับปรุงรสตามชอบใจ
มักสมมักเค็มมักคำใดก็จังเติมใส่เอา
ใช่ใช่แล้ว
แต่ว่านี่คือเขาปรุงด้วยปริมาณพอดีพี่น้องครับ
ใช่ครับผม
มึงไปซื้อหน้ากากดำมาใส่แล้วก็แล้วได้กูว่า บ่ต้องแต่งยาก
อ่าพี่น้องครับ อืมชิดชาร์จพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวให้แจ็คกี้ชิมหน่อยครับผม
เดี๋ยวเราก็จะมาชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงมั่ง
เนี่ย
สุดยอดครับสำหรับอีสานแซ่บนัวนี้
ไปพี่น้องครับไปอยู่ไปกินน้ำกันครับผม
เนื้อกลับก็ได้กินกลับ
ครับพี่น้องครับผมครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องสำหรับในกินเป็นแรงๆครับพี่น้องครับมาเลยเพื่อนเด้อสุบทุกคนครับผมที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องครับ มากินข้าวน้องกันครับผมครับสำหรับเมนูอีสานแซ่บนัวมื้อนี้ครับมีหลายอย่างหลายแนวครับผม
เข้ามาเลย อย่างนี้แหละมันนี่มันจะสูงอาคันหน่อย
อ่าพี่น้องครับ
งั้นเดี๋ยวไม่ถึงกลับ
อันนี้คือปลากระพง
แบบอีกหน่อย
ทอดน้ำปลาเนาะ
เอาตะแคงตะแคงหน่อยได้โอเค
อันนี้ปลากระพงสามรสพี่น้องครับผมอันนี้ก็มีต้ม
นั่นแหละ
ขาไก่พี่น้องครับผมต้มไก่ขาไก่ซุปเปอร์
ปล่อยปล่อยสมบูรณ์อ่ากระติบออกนิดนึง
ครับผม
กระติบ นั่นแหละถึงป่าวสมบูรณ์อ่ะ
บรรยากาศครับผมวันนี้พี่น้องครับ
ถึงไหม
อ่าครับพี่น้องครับสุภูสุคนพี่น้องนะสุภูสุภูพี่น้องครับผม
ทักทา อย่างนี้ไม่ได้นะอาบัติอาบัติ
ผมมีที่จับเนี่ย
นี่ก็เริ่มเมืองอยู่พี่น้องครับมาครับพี่น้องครับ แซ่บแล้วไงครับผม
ไม่กินแต่กาวกับพ่อเลย
พี่น้องครับมาครับพี่น้องครับผมกำลังแซ่บพี่น้องครับตอนนี้
สวัสดีค่ะแอนนี่วิถีเอ่อแอนนี่อีสานแซ่บนัว
ครับผม
เนี่ยต้มยำตรงนี้อร่อยมากเลยเขาเรียกว่าต้มยำซุปเปอร์
จอ นี่พี่น้องครับซุปเปอร์
เป็นฝีมือของพี่นก
แจ็คกี้แจ็คกี้
อ๋อพี่แจ็คกี้ใช่ไหมคะ
เอ่อ
แจ็คกี้ครับผมแจ็คกี้
ใช่
ไอ้ปลา
โชว์พี่น้องครับ
ทั้งสองคนนี่เลย
กระพง
ผมใช
ที่บ้าน
ราดน้ำป่ลา ปลากระพงราดราดพริก
มาครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับผม
ข้าว เลิศเลิศกิน
ไก่คั่ว
มาครับพี่น้องครับสุภูทุกคนพี่น้องเอ้ยที่กำลัง
กันนะ
หมึกทอดกระเทียม
เบิ่งอยู่ตอนนี้ครับผม
มานั่งมานั่งมานั่ง
เข้ามาครับพี่น้องครับเข้ามาครับผม
กินข้าวกันตอนสามโมงนี่เอง
กินตอนเย็นตัวเองถึงไหมคะ
สามโมงครึ่งอ่ะ
พี่น้องครับบรรยากาศพี่น้องครับเอาไม่ท้องลงมือเลยครับผม
ถึงบอก
หมดปะล่ะแจ็คหมดไหมแจ็ค
กิน
ครับ
ไม่หมดก็ฝากฝากให้เย่มัน
ยังไงพี่น้องครับ
ว่าบาทเนาะ
เอาพี่น้องครับมามาครับผม
แม่ท้องอยู่ข้างบนไม่ถึงหรอก
มันผมเลย
ถึงถึงชอบ
ครับ
ถึงที่หลังไกลขนาดนั้น
ถึงถึงอยู่
มือที่ได้ยาวเลย
ยับเอายับเอาครับผม ยื้อเอาใส่แขนยาวเอาครับผม
รอดนี้ครับ
อ่า ครับ
ใครจะเติมข้าว
โหลกเอ้ย
อ่าครับผมครับพี่น้องครับมาเลยเด้อตอนนี้ครับพี่น้องครับกำลังกินข้าวกันครับผม ตอนนี้อยู่ที่ทำการครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนแรงๆ
แซ่บค่ะแซ่บค่ะแซ่บ
สำหรับคืนนี้เป็นคืนที่สี่น้องเฮียเนาะใช่ไหมพี่นี่
สามไม่ใช่นะ
วันที่สี่
สี่ไหมคืนที่สี่ไหม
สี่ปะ สามวันกับอีกหนึ่งคืน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เผาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เผา
ที่ไรสามวันกันหนึ่งคืนยังไง
อุ้ย
สามวัน
โอ
สาม้คืนครับ
แม่เว้ยพูดเข้า
คืนที่สี่แล้ว
อุ้ยเบ้าผิดเบ้าผิดเบ้าเป็นเบ้าเลยดอก
คืนที่สี่พี่น้องครับสรุปแล้วก็ได้จนลงมือลงเว้นพี่เอนนี่พี่น้องครับผม
คืนที่สี่แล้ว พี่เอ็นนี่มันก็เขา
เนี่ยแม่เขามานั่งข้างข้าง
โทษทีค่ะโทษทีโทษทีเด้อ
อ่ะ
พ่อพ่อพ่อ
อ่าครับผม
แม่เขามานั่งข้างพ่อมันจะได้ตักได้ผมแขนยาว
อ่าแมนครับผม แมน อ่าพี่น้องครับผมมาครับพี่น้องครับมาเลยบางเด้อสบู่ทุกคนนะครับผมเมื่อนี้พี่น้อง
เออ นี่ นั่งตรงนี้
แม่เอาเลยโอ้
โอ้
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็น <laughs>
ไม่ได้ดีใจดีใจกับที่แฟนคลับตามมาเพื่อน
กินมาแล้วกินหน่อย
แมนครับผม
สาวกันในแฟนคลับ
กินหน่อย
ครับเมื่อนี้กับพี่
นิสัย
อาหารทะเล
โต้งแน่พี่
ดีมากเลยนิสัยดีมาก
หน่อย
ด่าแน่นะครับเนาะมากี่ข่าวร่วมกัน
ใช่ค่ะมามามาร่วมกันเนาะ
ยอด อันนี้แก้มแดงว่ามันดากลิงพี่น้องครับผม
แมนค่ะ
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับ
เอาเลยเนี่ย
การรับชมแล้วก็การติดตาม
ครับผม
ติดตามด่าหรือว่าติดตาม
พอสมบูรณ์
<laughs>
ก็เล่นติดตามผี
หมูก็ทอดกระเทียม
เคยเห็นอยู่ว่าผีเจ๊ก
อะไรนะคะ
ผีเจ๊กอ่ะ
ผีเจ๊กผีจีนแต่ไม่กระโดดนะคะตีลังกาบวบค่ะ
ครับผม <laughs>
มันก็มาสั่งความมวลให้ปนซื้อในแฟนคลับเนาะ
แฟนแฟนคลับเราครับผมครับมาสั่งสีสันพี่น้องครับผมก็ยังไม่ต้องไปซีเรียสพี่น้องครับเบิ้งพวกสุขสนานนะพี่น้องเด้อ
เลิศค่ะเลิศเลิศ แมนค่ะแมนแมน
ใช่
ใช่
วันนี้เฮียมาพี่น้องครับเป็นหนึ่งเป็นว่า
กินข้าวเพื่อนกินข้าว
รวมรวมแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์พอดีเนาะเฮียเนาะ
ยังไม่ถึงวันอาทิตย์นู่น
ไม่ไม่อยู่รถแก
เข้าใจแต่มันจะถึง
จานให้หน่อย
แต่เขาจะให้เขาบอกว่าถ้าจะอยู่จะอยู่ต่อก็ได้นะ
ไง <laughs>
โทรกี้โทรกี้ก็โทรมาแหละ
เหรอโอ้พี่น้อง
ผู้จัดการโทรมาแล้วว่าอยู่ต่อได้เลย
เหรอ
ผู้จัดการนี่ไม่ใช่ใครนะ
คิดถึงหลาน
ภรรยา
ครับผมโอ้เห็น
เขาเห็นป้าอยู่แล้วมีความสุข
ครับผมสุดยอดครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเลยครับผม
เขาอยากให้อยู่ต่อเพราะทั้งปีทั้งอะไรพระทำงานอย่างเดียว
ครับ หามือหยุดยากครับพี่น้องครับ
บอกไปใส่
ไปไหนไม่ได้
บรรยากาศครับผม
ต้องอยู่กับพ่อ
ใช่ ใช่ครับเป็นคนดีผีคุ้ม
นายังไม่เสร็จต้องไปทำนาด้วยกันนะ
ใช่พ่ออ๋อเอาหนูเหรอมาถึงหนูเหรอ
เอาไป
ได้ได้ได้ขอหนึ่งงานเด้อสำหรับพื้นที่ที่ต้องสร้างให้อยู่ คนดีผีคุ้ม
Yeah. เอาไปลองครับมาครับพี่น้องครับตอนนี้ครับเรา
ไอ้นกไม่กินเลยไอ้นกไอ้งูน่ะ
เดี๋ยวให้พันเต้ได้เว่าเดี๋ยวจ่านะมัน
ครับ
ซุ้มแฟนคลับเลยเนาะ
ครับผมครับกินเลยครับพี่
เลิศมากเลิศมาก
ครับผม นี่พี่น้องครับ
พูดได้บ่ายคะ อร่อยอร่อยค่ะอร่อยอร่อย
กาดครับผม
ยังไม่ได้กินเลย
อืม
เมื่อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้องครับพี่แต่คนไทยครับพี่น้องครับเมื่อนี้
กินแล้ว
กินแบบคนไทยพี่น้องครับ
คนภาคกลาง
มามาหาได้กินข้าวเจ้ากันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ปกติไม่ค่อยกิน พี่น้องครับ
อ่าอาจารย์ทำไมไม่กินข้าวลูก
ประมาณกูไปซื้อของแข็งมาหุง
อาบาสมบูรณ์ มาหาให้กินข้าวเจ้าหรือเปล่าเนี่ย
กูแต่หินเขาพนมรุ้งเนาะ
เดี๋ยวเปลืองข้าวเจ้านะ
มหาไทยกินข้าวเจ้าครับผม
ปกติกินข้าวเหนียว
ฉันไปซื้อมากินเนาะ
ไม่เป็นไรไง
กินได้ครับกินได้กินได้พี่น้อง
แล้วพ่อ
ทำเองนี่ข้าวข้าวเยอะอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ส่วนมากที่นี่ก็ปลูกข้าวเหนียวกันเหรอครับพ่อ
แมนครับผม แต่ว่าปลูกกินในปลูกข้าวเหนียวพี่น้องครับแต่ว่าครับปลูกขายปลูกข้าวเจ้าครับ
ใช่ไหมเพราะไอ้นี่กินข้าวเหนียวไม่ได้
ใช่ ทำไมเอ่ย
กินแล้วกามมันชอบค้างชอบล็อก
โอ้พี่น้องครับมันเป็นธรรมดา
กินแต่ข้าวกล้อง
เวลาปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ไง
พี่น้อง
กินข้าวเปลือกไหมเหรอ
กินข้าวเปลือก
บ้าบาปคอยเนาะ อันนี้เป็นปลากระพงจากพัทยานะคะ
ครับผม
กูไม่ใช่นกขุมเนาะ
กินข้าวเปลือกต้องโรยกับพื้นด้วยนะ
มาครับพี่น้องครับกินข้าวร่วมกันเพื่อนเด้อ
มามามานะพี่น้องมามาเนาะ
สังเกต
ไม่ได้กินต้มซุปเปอร์
คุณพ่อปอมกินบ่ปากเลยพี่น้องครับผมกำลังแซ่บตอนนี้ บอกบ่ได้พี่น้องครับ
เขาดีใจแล้วดีใจแล้วมีลูกสะใภ้เป็นกระเทย
ว้าย
ขออีกจานหน่อยหมดแล้ว
ครับผมมื่อนี้ก็
อะไรพ่อ ทำได้ได้ได้ค่ะ
ข้าวเจ้า
ครบทีมเลยพี่น้องครับคุณพ่อปอมมีน้องรถแน่พ่อปอมแน่แล้วก็แม่ทองพี่น้องครับผมมา
มา บ้านข้าว
แม่นแม่น
กินข้าวตอนแรกกันครับผมมื่อนี้
อันนี้ปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกนี่เขาเรียกปลาหมึกอ่ะ
หมึก
หมึกกระเทียม
หมึกกระเทียม
อร่อยรสชาติอร่อยมาก
มันต้องลอยยังก็จะเคย
แต่แซ่บโอ้
ทานทานเพื่อนทานทาน
ยันผัวผู้เยี่ยมยันผัวผู้เยี่ยมครับผม
กินข้าวมาแล้วใช่ป่ะเนี่ยแม่เนี่ยกินข้าวมาแล้วเหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อยมาแล้วเอา
มันท้องยังแต่พอบ่ได้กินเนาะ
อืมอร่อยอร่อย
ครับโอ้ เราไปรอครับสุดยอดเลยน้อง
กินกลับเยอะๆกินกลับเยอะ
อ๋อ
อ๋อสุดยอดครับ
ๆกินข้าวน้อยๆกินกลับเยอะ
ครับผม พี่น้องครับแซ่บๆกันได้เพิ่งเลย
เพื่อนมาเถา
นะ แล้ว
แซ่บครับนี่เพื่อนเราเพื่อนเราเองเพื่อนเรา
ครับ
ไอ้หนามึงกิน
มารอบแรกมันตามมาคุณนึกว่าคุณครูเสียนักเรียนมา
เฮ็ดแตนาน
ครับ
เป็นไงเพื่อนเราเอง
แล้วแต่ว่าบ่ค่อยกินข้าวปานใดเดิ
ครับผม
คนโคราชคนโคราชค่ะ
ครับหมูกับหมูกันหมูกันหมูเพิ่น
ไข่โคราชเลยเลยไข่โคราช
น่ากินก็หลาย
ไทยโคราชไทยโคราช
ครับผม
มันกินอย่างเงี้ยเนาะ
หาพี่น้องครับแซ่บๆร่วมกันได้เพิ่งเด้อวันนี้ครับที่กำลังรับชมอยู่ครับผมวันนี้พี่น้อง
กินเจียวหรือกินคักบ่
นี่นะครับอีสานแซ่บนัวเนาะ
พ่อทาน อะไรไม่ใช่เจียวเจียวเจียว
กินมักเจียวตัว
กินก็อันนี้ ปลานึ่งมันเอ่อปลาราดน้ำปลา อันนี้เป็นเมนูคุณป้าเขาป้าเบิร์ดก็ชอบทาน
ครับ
ส่วนมากแม่บ้านที่นู่นเขาจะทำให้ทานที่นี่แบบนี้
ครับผม
ปลาราดน้ำปลาปลากระพงทอดน้ำปลาแบบนั้น
อืมกินแบบนี้แหละพี่น้องครับมันอาหารประจำมันกินสั้น
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำหมูน้ำปลาให้ทาน
ครับผมเดี๋ยวจะทำเบื้องในเมนูต่อไปเนาะ
เออน้องเบ้าจะกินเครื่องเส้น
ใช่ใช่
ผมเมื่อคลิปวิดีโอต่อๆไปพี่น้องครับผมเพราะว่า
ใช่ค่ะ
แต่น้องเบ้าเนี่ยถนัดกินเครื่องเส้น
มานี่ก็คือ ครับ
ได้หมดของดีของสดเป็นแต่แซ่บ
เพราะว่านี่พ่อครัวแม่ครัวจากครัวอ่า
พวกกมลรักค่ะพวกกมลรัก
ครัวครัวกมลรัตน์มาเองพี่น้องครับผมครับมีเลยนะเพชรครับผม
น้องใหญ่ซอยแปดค่ะ เชื่อมโยงเดียวกันกับเอ่อไทยสตาร์โบ๊ทนะคะเรือข้ามเกาะล้านเนาะ
ใช่
ครับผมเป็นเครือข่ายเดียวกัน
เรือเร็ว
ครับผม
เรือข่ายเดียวกันค่ะ
ครับมีทางร้านอาหารมีทาง
แมนแมน
บริษัทเรือพี่น้องครับผม
คุณได้อยากขี่สร้างกับมิตรนี่มีเจ้าของสวนช้างอีกเปล่า
ผมเป็นของส่วนสร้างอีก
ใช่ใช่ไม่ใช่ไหมการการการประกอบธุรกิจร่วมกัน
โอ้กับกับ
ขี่ช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับสวนช้างบอกว่าเป็นธรรมดาคือคือประกอบธุรกิจนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ่าพี่น้องครับเครือข่ายเพื่อนเอ้าพี่น้องครับแซ่บๆไปนั่นกันพี่น้องครับวันนี้ เนี่ยพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้กลับไปไหนครับคุณพ่อถากับพันฝนเมื่อนี้ แซ่บปะ
แซ่บ
เพิ่นมาทีหลังหมูพี่น้องครับผมแต่ว่าแต่ว่าแซ่บเนื้อเก่าแม่นบ่ครับพันฝน
แซ่บนัว
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับกันยังเหลือเก่าในอยู่ในกินมื้อนี้ป่ะครับ
เหลือคือเก่าครับกิน
แต่ว่าผมสิกินอีกอยู่
ครับเอาเลยเอาไปเรื่อย
บ่ทันบ่ทันอิ่มปานใด
ครับผมเอาไปเรื่อยพี่น้องครับพ่อในอยู่ในกินเฮานี่บ่อึดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่ามื้อนี้เต็มที่พี่น้องพี่น้องครับกะสมกับอีสานแซ่บนั่วเฮา
แม่นครับ
ก็จังฝากติดตามคลิปต่อไปของอีสานแซบนั่วว่าสิแซบนั่วแบบใดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้อีสานแซบนั่วไปเท่านี้ก่อนครับผมครับ
ครับ